หลายคนก็รอคอยร่างของทางภูมิใจไทยว่าจะมีการยื่นต่อประธานสภาเมื่อไหร่ ล่าสุดมาแล้วนะคุณน้องท่านผู้ชมนะครับโดยทางด้านของคุณแนนบุธิดาสมชัยนะครับโฆษกพรรคแล้วก็คุณกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยก็เข้ายื่นร่างแก้ไขมาตรา สองห้าหก ต่อประธานวันนอร์แล้วนะครับโดยคุณแนนเนี่ยก็บอกว่าในนามพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้มายื่นร่างแก้ไขตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
ตามมาตรา
นะครับ
สองห้าหกนะคะ
ซึ่งมีรายชื่อร้อยกว่ารายชื่อที่เรารวบรวมกันมา
ซึ่ง ในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยรายชื่อที่เรารวบรวมกันมา
เพื่อเสนอต่อประธานสภาในการบรรจุลงระเบียบวาระต่อไป
เพื่อเสนอต่อท่านประธานในการนำบรรจุ
สำหรับสาระสำคัญหลักๆนะครับเป็นเรื่องที่มาของสสรที่จะมีสัดส่วนทั้งการเลือกโดยสภาซึ่งสมัครผ่านทางตัวแทนจังหวัดนะครับและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ผู้ที่เคยร่างรัฐธรรมนูญหรือผู้เชี่ยวชาญด้วยแต่ในขณะนี้เรื่องที่จะผลักดันว่าร่างของพรรคใดเป็นร่างหลักนั้นคงต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพอนักข่าวถามว่านี่คือการแสดงแล้วก็ยืนยันใช่ไหมว่าทำตาม
วาระต่อไป นะคะ
เอ็ม โอ เอ คุณแนนก็บอกว่าใช่ภูมิใจไทยพูดแล้วทำนะครับ
ค่ะ